ต่อมามาพูดถึง ในเรื่องของการกลับมามั่งดีกว่าหมายถึงว่ากลับมาถึงบ้านเนี่ยในช่วง weekend วันหยุดเนี่ยของเราทำอะไรบ้างในวันหยุดของเราอย่างวันนี้ ก็คือกลางคืนวันศุกร์พรุ่งนี้คือวันเสาร์
คุณ
โอเคเราทำอะไรบ้างครับ
ก็ส่วนใหญ่ทุกวันก็คือตื่นเช้ามาแล้วก็ไปโรงเรียนตามปกติแล้วพอกลับมาก็ทำการบ้านแล้วก็
อืม อืม อืม
น่าเอ่มเสร็จปุ๊บก็ทานข้าวเย็นค่ะบางวันก็ทำอาหารไทย
อืม อืม
บางวันก็ host ทำค่ะก็สลับสลับกันไปแล้วแต่อารมณ์
อืม
host กับอารมณ์เรา
<chuckles> อืม
แล้วก็มีการแบบว่าทำกิจกรรมกับน้องๆ
อา
ตลอดก็คือ เล่นเกม แล้วก็ดูหนังกับน้องๆเสร็จปุ๊บก็แยกย้ายกันเข้านอนค่ะส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็จะแบบเป็น
อา <chuckles> อืม
free time ก็คือ ทำอะไรก็ได้ค่ะแบบเล่นกันทั้งวันนู่นนี่นั่นแต่ว่าส่วนใหญ่ของหนูอะหนูอ่านหนังสือภาษาอังกฤษเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูอยาก
อืม
แบบว่าเปิดประสบการณ์ทางด้านภาษาให้มันเยอะกว่านี้ค่ะ
อืม
ก็
อืม
บ้านหนูเขาชอบอ่านหนังสือกันก็เลยแบบว่าอ่านหนังสือกันเยอะค่ะ
อืม อืมโอเคครับผมมาเรื่องในเรื่องของวันหยุดกิจกรรมการทำกัน activity เมื่อกี้น้องเพลินพิศก็บอกว่าเล่นเกมกับน้องๆนะครับน้องๆอายุเท่าไหร่กันบ้างครับผม
มีน้องชายคนโตสุดอายุ13ค่ะแล้วก็คนกลางน้องชายเหมือนกัน10ขวบค่ะก็คนเล็ก 7ขวบเป็นผู้หญิงค่ะ
อืม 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 ก็รุ่นราวคราวเดียวใกล้ๆกับเราเลยเนาะห่างกัน2-3ปีนะครับต่อมานะครับเรื่องของงานอดิเรกกิจวัตรประจำวันไปแล้วพี่อยากทราบหลายๆคนก็สงสัยเนาะว่าเวลาเราไปอยู่ที่นู่นเนี่ยเขามีการ มีใครดูแลเราไหมนอกจาก ที่ไทยที่คอย ถามเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับนอกเหนือจากพี่ที่ไทยแล้วครับผมพี่อยากทราบว่าเวลาเราอยู่ที่นู่นครับเขามีเจ้าหน้าที่หรือว่ามีใครเป็นคนคอยดูแลเราไหมครับผม
มี Area Rep ค่ะที่เป็นคนคอยดูแลเราเนาะของหนูหนูมาอายุซ่า
อืม
ที่ดีลกับ
ครับ
Engenius ใช่ไหมคะ ของหนูพี่เจ้าหน้าที่เขาก็จะมีแบบว่า ให้คุยกันทุกเดือนแบบว่ามีกลุ่มแชท
อืม
ที่จะคุยกันด้วยตลือดเขาก็จะมีแบบว่า
อ ม
เช็คเป็นระยะทุกๆเดือนก็จะมีดีลกันว่าแบบว่าทุกๆเดือนนะแบบ you ต้องโทรมานะว่าแบบว่ามาเช็คกันว่าแบบทุกอย่างยังโอเคดีอยู่หรือเปล่าแล้วก็เขาก็น่ารักมากค่ะแบบว่ามีชวนไปปาร์ตี้กับแบบนักเรียนแลกเปลี่ยนที่แบบว่ามาจากอีกประเทศหนึ่งเหมือนกันก็สนุก
อืม อื ม อืม <chuckles> อา อืมโอเคครับผมก็หลายๆคนนะครับก็คือมีความสงสัยว่า Air Direct คือใคร Air Direct นะครับก็คือเป็นเจ้าหน้าที่องค์กรของเรานะครับที่ ได้ ได้เป็นคนดูแลน้องๆตลอดที่น้องอยู่ที่ต่างประเทศเนาะที่อเมริกาเป็นระยะเวลา1ปีเขาจะดูแลในเรื่องของสารทุกข์สุขดิบนะครับตั้งแต่ต้นโครงการหา host family หาครอบครัวจนถึงวันที่เราบินกลับเลยนะครับและระหว่างนี้เขาก็จะเป็นคนคอย support หรือพูดคุยเวลาเรามีคำถามหรือข้อสงสัยหรือต้องการคำแนะนำที่อยากจะพูดคุยหรือปรึกษานะครับเราก็สามารถที่จะพูดคุยกับ Area Rep ได้เลยนะครับโอเคต่อมานะครับพี่อยากให้เรา เล่าถึง ตัวแผนในอนาคตของเราบ้างดีกว่าว่าเรามีแผนในอนาคตยังไงบ้างครับหลังจากที่เราโอเคจบโครงการแลกเปลี่ยนไปแล้วเรากลับไปที่ไทยเราจะทำอะไรต่อครับผม
ก็ก่อนมาของ
อืม
โรงเรียนหนูสตรีวิทย์เนาะ
ครับ
เขาก็จะให้เลือกว่าแบบว่าเราจะซ้ำชั้นหรือเราจะไม่ซ้ำชั้น
อืมอืมอืม
ซึ่งหนูก็เลือกไปว่าไม่ซ้ำไว้ก่อน
อืม
เพราะว่าโรงเรียนหนูเขาบอกว่าทางกรณีนี้ถ้าเกิดเลือกซ้ำไปแล้ว
อืม
ถ้าเกิดเราเกิดเปลี่ยนใจจะไม่ซ้ำไปอันนี้ทำยากแต่ว่าถ้าเกิดเราเลือกไม่ซ้ำไว้ก่อนแล้วเราอยากซ้ำอันนี้มันทำได้ค่ะ
อืม <chuckles> อา
หนูก็เลยเลือกไม่ซ้ำไปไว้ก่อน
อืมโอเคครับผมก็ถ้าเราได้มีการถ้าเรากลับมาก็คือแน่นอนเรามาตอนม.4 เนาะไปเรียนที่อเมริกาก็เป็นเกรด10ใช่ไหมเอ่ยโอเคเกรด10เนาะแล้วก็ก่อนที่เราจะมาเนี่ยเราก็ทำเรื่องลาพักการเรียนเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่ขอเสริมนิดหนึ่งก่อนที่เราจะไปเนี่ยเราจะต้องอย่างหลายๆคนก็คือ ยังสงสัยอยู่เนาะว่าพี่คะหนูสมัครเข้าโครงการแลกเปลี่ยนแล้วหนูพร้อมที่จะไปแล้วค่ะแต่หนูเทเกรดหมดเลยหนูลาออกเลยหนูลาพักการเรียนเลยหนูไม่เรียนแล้วที่ไทยอันนี้ได้ไหมเอ่ยน้องเพลินพิศ
ไม่ได้ค่ะเพราะว่า
อืม
ต้องใช้เกรดเทอมสุดท้ายจริงๆก่อนจะมาเหมือนกันค่ะบางคนเทก็ไม่ได้มานะคะ
ใช่ อืม ใช่ก็คือแน่นอนคือหนึ่งเลยหลังจากที่เราสมัครแล้วเนาะเราก็จะต้องรักษาเกรดด้วยนะครับแล้วก็เพราะว่าเราจะต้องเอาเกรดมาเทียบ กับที่นี่อีกและที่สำคัญเราต้องไปยื่นวีซ่าต่อด้วยนะครับดังนั้นเราจะต้องมีสถานะการเป็นนักเรียนจนกว่าเราจะเดินทางไปถึงนะครับก่อนที่เราจะไปนะครับเราได้รับเอกสาร1ฉบับคือเอกสารอะไรนะครับน้องเพลินพิศลาพักการเรียนไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
อืมโอเคน้องๆนะครับก่อนที่จะไปถึงเนาะเราก็จะมีเอกสารลาพักการเรียนนะครับให้น้องๆได้เอาไปปริ้นหรือว่าเอาไปให้ที่ห้องวิชาการนะครับว่าเป็นสัญญาณว่าโอเคเรากำลังจะเดินทางไปเรียนแลกเปลี่ยนนะช่วงเวลานี้ถึงเวลานี้นะครับแล้วก็เอาไปยื่นได้เลยแต่น้องๆทุกคนจะต้องคงสถานะการเป็นนักเรียนเรียนจนกว่าจะเดินทางเนาะได้วีซ่าแล้วเราถึงจะเดินทางไปนะครับหลังจากที่เราเรียนเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับสำหรับน้องเพลินพิศเหมือนกันนะครับก็คือเดี๋ยวช่วงประมาณเดือน มีนาเมษาเนาะมีเดี๋ยวพี่เจ้าหน้าที่นะครับเขาจะลงแบบสอบถามไว้ให้กับน้องๆในการกลับมาที่ไทยต่อเช่นกันนะครับก็คือจะให้น้องๆนะครับแจ้งว่าเราปัจจุบันจะกลับมาเรียนโรงเรียนอะไรทำอะไรก็คือหนังสือ ส่งตัวเข้าเรียนส่งตัวกลับเข้าเรียนนั่นเองนะครับที่เราจะต้องทำต่อไปนะครับสำหรับเพลินพิศด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็มาถึงในเรื่องของตรงนี้แล้วนะครับน้องเพลินพิศเป็นศิษย์ของ นักเรียนโรงเรียนสตรีวิทยานะครับก็คืออันนี้ก็คือสามารถที่จะ ก่อนมาเราก็มีการปรึกษากับพูดคุยกับคุณพ่อแล้วก็ปรึกษากับอาจารย์เนาะว่ากลับมาเราจะเลื่อนชั้นหรือว่าเลือกจะ3ชั้นแต่อันนี้ก็คือของเราก็คือเลือกที่จะ เลื่อนชั้นไว้ก่อนเนาะกลับมาแล้วค่อยว่ากันอีกทีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาเลื่อนชั้นไว้ก่อนเนาะโอเคแล้วเราเรียนแผนการเรียนอะไรเอ่ยม.4
อืม
ที่สตรีวิทย์ครับ
วิทย์คณิตค่ะ
วิทย์คณิตเลย อันนี้แผนในอนาคตเราอยากแบบเป็นอะไรครับเอาแบบที่เราแผนไว้ก่อนครับ
<chuckles>
ยังไม่แน่ใจใช่ไหม
ไม่ได้คิดอะไรไว้เลยค่ะ
<chuckles> โอเค ได้ไม่เป็นไรครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับผม เราพี่อยากสอบถามนะครับว่าตัวของเราเองเราคิดว่าเราตัดสินใจถูกไหมครับผมที่แบบว่าเลือกมาไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศอเมริกาครับผม
คิดว่าถูกนะคะ เพราะว่าแบบว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ๆหลายๆอย่างที่แบบเราไม่เคยเจอที่ไทยมาก่อนเลยบางอย่างมันก็อาจจะช็อก
อืม อืม
นิดนึงแต่ว่ามันก็มีความสนุกไปในตัวของมันนะคะเพราะว่ามันแบบว่า
อืม อืม
เราไม่เคยเจอมาก่อนเลยแล้วก็มีการ
อืม
แบบว่า นักเรียนแลกเปลี่ยนเราก็ต้องเปิดใจไว้ก่อน
อือๆ
ว่าแบบเออแบบว่าเราอาจจะเจออะไรที่มันไม่เหมือนกันแต่มันก็เป็นวัฒนธรรมของเขา
อืม อืม
มันก็สนุกค่ะที่แบบได้เจออะไรหลากหลายแปลกๆจากที่ไทยบ้าง
อืมโอเคครับผมก็ตรงเนี้ยเนาะก็กินเวลาของเรามาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับได้รู้จากทำความรู้จักของกับน้องเพลินพิศได้มากขึ้นแล้วนะครับก็ตรงเนี้ย ก็ไม่พี่ไม่อยากกวนเวลาเราดึกแล้วตอนนี้ประมาณกี่โมงนะครับน้องเพลินพิศ จะตีหนึ่ง
เที่ยงคืน45ค่ะ
ว้าว โอเคครับพี่ก็อยากให้เราฝากอะไรถึงกับน้องๆเนาะที่รับชมอยู่ทางบ้านแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ที่กำลังตัดสินใจอยู่ที่ดูวิดีโอเราอยู่ณตอนนี้ไลฟ์สดของเราณตอนนี้อยู่ทางบ้านเขาแน่นอนครับเขามีความกังวลเนาะว่าแบบเฮ้ยเขาจะไปดีไหม ไปแล้วมันจะคุ้มไหมแล้วก็เราไปช่วงเวลาไหนดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับเราที่อยากให้เราฝากถึงน้องๆที่ดูอยู่ทางบ้านเพราะว่าตอนนี้ก็มีน้องๆของเรานะครับก็จะเดินทางไปเป็นรุ่นน้องของเราเหมือนกันในปีนี้นะครับเช่นกันก็มีน้องๆเราเหมือนกันนะครับที่กำลังดูอยู่หรือตัดสินใจที่อยากให้เราฝากถึงน้องๆที่กำลังตัดสินใจหรือผู้ปกครองที่ดูอยู่ทางบ้านหน่อยครับ
ค่ะก็หนูรู้สึกว่าการมาแลกเปลี่ยนมันก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งของชีวิตที่แบบว่ามันดีมากๆแล้วมันก็จะจดจำไปตลอดค่ะก็อยากจะให้แบบว่าเปิดใจแล้วก็แบบกล้าที่จะทำนิดนึงนะคะเพราะว่า
อืม อืม
มันไม่มีอะไรเลยจริงๆค่ะแค่แบบถ้าเกิดเราก้าวข้ามตรงนั้นมาได้แล้วทุกอย่างมันจะแบบว่าโอเคหมดเลยค่ะ
อืม อืม
ก็อยากให้เปิดใจเปิดประสบการณ์แบบว่ามาที่นี่มันก็อาจจะมีอะไรที่แบบว่าต่างกันนิดนึงแบบว่าอยากให้แบบว่าถ้าเกิดมาแล้วหรือว่าตัดสินใจมาแล้วก็อยากจะฝากบอกไปว่าแบบว่าถ้าเกิดมาโรงเรียนก็ให้แบบว่าพูดเยอะๆ
ครับ อืม
friendly หรือว่าเข้ากิจกรรมบ้างเพราะว่าการทำกิจกรรมมันจะทำให้เราแบบว่าได้มีเพื่อนเยอะๆใช่ค่ะ
อืม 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 อืมอันนี้ก็เป็นตัว ทริคของน้องเพลินพิศเองเลยเนาะที่เอาไปนำไปใช้ที่ประเทศอเมริกาณตอนนี้นะครับก็ได้ข้อคิดแล้วก็ได้แง่คิดได้ข้อมูล เกือบครบถ้วนเลยนะครับสำหรับในรอบนี้นะครับก็ พี่อยากขอขอบคุณเราเนาะสำหรับที่มาไลฟ์สดในวันนี้เนาะสำหรับผู้ปกครองนะครับที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับหรือน้องๆนะครับที่ติดตามพี่เพลินพิศเพราะว่าพี่พูดเลยมีคนติดตามเราแฟนคลับเรามีอยู่นะครับหลายคนเลยนะครับติดตามชีวิตเราติดตามรูปถ่ายของเรานะครับก็คือสามารถที่จะติดตามผ่านทางหน้าเพจ Engenius ได้เลยนะครับหรือว่าสามารถติดตาม ช่องทางไหนได้บ้างครับของเรามีไหมครับ
ของเรามีแต่ไลน์เลยค่ะ
โอเคไม่เป็นไรครับก็สามารถที่จะติดตามผ่านทางหน้าเพจ Engenius ได้เลยเนาะเพราะว่าพี่ก็เป็น ได้รับรูปของเรานะครับเราก็ส่งรูปมาให้พี่มาให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้ดูว่าชีวิตของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างตามติดชีวิตเราตลอดระยะเวลา1ปีการศึกษาเนาะก็สำหรับวันนี้พี่ขอขอบคุณน้องเพลินพิศมากๆเนาะไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวพี่จะขอเชิญมาไลฟ์ใหม่นะครับผมก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับน้องเพลินพิศ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ